สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาไปรีวิวมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Renault Master ปี 2025 คันนี้ต้องบอกเลยว่าการออกแบบทั้งภายนอกและภายในถูกปรับปรุงใหม่หมด เน้นความสะดวกสบายการใช้งานจริง และฟังก์ชันที่ครบครันสำหรับคนที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยวแบบ road trip หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตแบบเต็มเวลาในรถคันเดียว เริ่มแรกเรามาดูจากบรรยากาศภายนอกก่อน Renault Master 2025 ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบตัวถังที่แข็งแรงและมีเส้นสายที่ดูทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ารถออกแบบไฟหน้าเลดขนาดใหญ่กระจังหน้าโครเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน เมื่อมองจากภายนอกจะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มพื้นที่เก็บของและช่องเก็บสัมภาระไว้หลายจุดเพื่อรองรับการใช้งานจริง เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาในตัวรถ สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความกว้างขวางและการจัดวางพื้นที่ที่ชาญฉลาด Renault Master 2025 ถูกออกแบบภายในให้เน้นความโปร่งโล่ง ใช้โทนสีอ่อนผสมไม้ลามิเนตที่ดูอบอุ่นและให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ในส่วนของห้องนอนต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของมอเตอร์โฮมรุ่นนี้เลยครับ เตียงนอนหลักถูกติดตั้งไว้ด้านหลังของตัวรถ เป็นเตียงขนาดใหญ่ที่สามารถนอนได้สบาย2คน มีที่นอนหนานุ่มระดับพรีเมียมและออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระอย่างดี เหนือเตียงยังมีตู้เก็บของ built-in พร้อมไฟ LED แบบซ่อนที่สามารถปรับความสว่างได้ นอกจากนี้ยังมีหน้าต่างข้างเตียงที่สามารถเปิดออกเพื่อรับลมธรรมชาติหรือชมวิวได้อย่างเต็มที่ มาพร้อมม่านบังแสงและมุ้งกันแมลงเพื่อความสะดวกสบายในการพักผ่อน ถัดมาที่ห้องน้ำ Renault Master 2025 จัดเต็มด้วยการออกแบบที่ครบครันในพื้นที่กระทัดรัด มีทั้งโถสุขภัณฑ์แบบกดน้ำที่ทันสมัย อ่างล้างหน้าเล็กๆพร้อมกระจกเงา built-in และที่สำคัญคือมีห้องอาบน้ำแยกต่างหากที่มาพร้อมประตูกระจกบานเลื่อนเพื่อป้องกันน้ำกระเด็น ภายในยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ทำให้การเดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถอาบน้ำได้สะดวกเหมือนอยู่บ้าน ห้องครัวในรุ่นนี้ก็ไม่แพ้ใครเลยครับ ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวและเหมาะสำหรับการทำอาหารจริงจัง มีเตาแก๊ส2หัวพร้อมระบบจุดไฟอัตโนมัติ อ่างล้างจานสเตนเลสขนาดกระทัดรัด และตู้เย็นไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บวัตถุดิบสดใหม่ได้หลายวัน นอกจากนี้ยังมีไมโครเวฟและพื้นที่เคาน์เตอร์สำหรับการเตรียมอาหาร พร้อมทั้งตู้เก็บของและลิ้นชักหลายช่องเพื่อเก็บเครื่องครัวและอุปกรณ์ต่างๆ เมื่อหันมามองพื้นที่รับประทานอาหาร จะเห็นโต๊ะกลางที่สามารถพับเก็บหรือขยายได้ตามการใช้งาน รอบโต๊ะมีเบาะนั่งที่บุนุ่มอย่างดี สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 4-5 คนอย่างสบาย และที่เจ๋งกว่านั้นคือเบาะนั่งบริเวณนี้สามารถปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเตียงเสริมได้หากต้องการพื้นที่นอนเพิ่ม ถัดมาที่ห้องคนขับหรือ Driver Room Renault Master 2025 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้การขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า รองรับสรีระและมีระบบทำความร้อนในตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน รวมไปถึงระบบนำทาง GPS ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ ระบบความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ Renault ให้ความสำคัญมาก ในรุ่นนี้มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่รถขนาดใหญ่เช่นนี้เป็นเรื่องง่ายขึ้น สิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน Renault Master 2025 คือความเงียบและความนุ่มนวลในการขับขี่ เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้พละกำลังสูงแต่ประหยัดน้ำมัน พร้อมเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นไปอย่างสบาย ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนการขับรถตู้ขนาดใหญ่ทั่วไป เมื่อรวมทั้งหมดแล้ว Renault Master 2025 คันนี้ถือเป็นมอเตอร์โฮมที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและการพักผ่อน มีห้องนอนที่กว้างขวางห้องน้ำที่ครบครันห้องครัวที่พร้อมทำอาหารและห้องขับที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความปลอดภัย สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์โฮมเพื่อการเดินทางหรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตแบบ van life Renault Master 2025 คือคำตอบที่ลงตัวมากที่สุดคันหนึ่งในตลาดตอนนี้ ทั้งดีไซน์ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ครบเครื่อง และนี่ก็คือการรีวิวมอเตอร์โฮม Renault Master 2025 จากช่อง SF Car Review ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกในอนาคต